ราคาโปรโมชั่นเดือนกันยานะฮะขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาเงินสดนี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่มีทอนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะตัวล้อแม็กสีแดงคันนี้นะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับรอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมเลยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้เริ่มปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้จะเป็นสีแดงใหม่นะฮะ เหนือสีก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะแล้วก็สีแดงด้านนะครับ มีให้เลือก อยู่ สี่ สีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะก็จะมีสีแดงตัวนี้นะครับสีดำแดงนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวแดงนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้า ซื้อเงินสดนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็น เวฟร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กนะหรือว่าตัวท็อปสีแดงนะครับ คันนี้นายช่างของเราตรวจเช็ค รถใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้แค่ตัวรถนะฮะ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับเนื้อสีก็จะเป็น สีแดงเงานะครับเนี่ยเงาวับเลยนะครับแล้วก็สีแดงด้านตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้านแล้วก็สีแดงเงานะฮะ ตัวนี้ก็ระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะฮะตัวนี้ครั้งแรกนะฮะทางร้านก็เติมน้ำมันให้หนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะที่ร้านขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะ ถ้าถูกใจในราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เครดิตดีนะฮะคันนี้ก็ สามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะจ่ายแค่ค่าสัญญากับค่าประกันนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับค่างวดตอนนี้ก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบสอง งวดนะฮะสี่สิบสอง งวดก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เงินดาวก็แล้วแต่ลูกค้านะครับจะดาวมากดาวน้อยก็ได้นะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวได้เลยนะครับหรือว่าจะดาว ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ได้หมดเลยนะครับหรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะฮะเงินสดก็ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะฮะเดือนกันยานะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สนใจโทรเข้ามานะฮะศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้ ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ เนี่ย สีแดงใหม่นี่สวยนะครับตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์วนนะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะฮะ สำหรับท่านใดที่ หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะแนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะเวฟร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ ยูบอกก็นี่ฮะ ใส่ของได้นะฮะแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบไม่ได้นะฮะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่รับประกันให้เหมือนกันนะฮะรับประกันให้หกเดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่เขาจะไม่แถมบล็อกหัวเทียนกับไขควงมาแล้วนะครับนี่ฮะจะไม่มีนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ตัวนี้เงียบกริบเลยนะฮะ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ขนาดเครื่องยนต์นะฮะหนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ลูกเล็กแต่ชักยาวนะฮะ Honda เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ก็ ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะข้างหน้าดำข้างหลังดิสนะครับผมนะฮะ สีแดงนี่สวยนะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะฮะ อ๋อลูกค้ามาบอกว่าใส่ตะกร้านะฮะเดี๋ยวในช่างของเราก็ใส่ตะกร้าให้พร้อมเลย ชุดตะกร้าหน้านะฮะของแท้ใบละสองร้อยหกบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าอยากใส่ตะกร้าเพิ่มนะฮะ เงินสดก็ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ เงินดาวเครดิตดีก็จ่ายสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะส่งงวดเดือนละ หนึ่งพัน แปดร้อย สามสิบห้า บาทนะฮะสี่สิบสองงวดนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะฮะจะดาวมากดาวน้อยก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ